Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด
สวัสดีค่ะ คุณณัฐธีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนวรัตน์
ค่ะวางกลยุทธ์กันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงของ Pre-Open แล้วนะคะสำหรับในตลาดอนุพันธ์ทำยังไงดีแล้วสำหรับในช่วงเช้าวันนี้ที่เห็นข้อมูลต่างๆออกมาแล้ว
ค่ะสำหรับราคาทองคำวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นไปในช่วงตลาดหลังจากตลาดยุโรปเปิดทำการนะคะแล้วก็ขึ้นไปวิ่งช่วงด้านบนประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ กว่าเหรียญทีนี้ราคาทองคำนะคะก็ขึ้นไปเทสสูงสุดประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะหลังจากที่มีการ เก็งเก็งกันเรื่องการประชุมของทาง อี ซี บี
ค่ะ
ขอโทษค่ะการประชุมของทาง อี ซี บี นะคะแล้วก็แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางบางประเทศจะผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมนะคะ
อือฮึ
ตรงนี้หลังจากที่การประชุมของ อี ซี บี เสร็จสิ้นนะคะแล้วก็มีการประกาศคงอัตราดอกเบี้ยระดับเดิมแล้วก็ไม่ได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะรวมถึงทางสหรัฐอเมริกานะคะก็มีการ ออกมาออกมาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังขยายตัวได้ดีนะคะตรงนี้ก็ ทำให้ราคาทองคำก็มีการอ่อนตัวลงไปแล้วก็มีแรงเทขายทำกำไรค่อนข้างมากตอนที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญที่แนวต้านนะคะทำให้ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงมาแล้วก็ช่วงเช้าวันนี้นะคะราคาทองคำก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะก็อยากจะแนะนำนักลงทุนนะคะดูว่าแนวรับนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญนะคะแล้วก็ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญถ้าราคาทองคำนะคะมีการย่อตัวลงแล้วก็ยังสามารถยืนได้เหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ในระยะสั้นนะคะยังถือว่าเป็นขาขึ้นในระยะสั้นแล้วก็ไปดูที่แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญบริเวณนั้นสำหรับนักลงทุนรายวันนะคะ
ค่ะ
ส่วนรายสัปดาห์นะคะก็ ให้กรอบไว้ที่ระดับแนวรับก็อย่างที่บอกว่าให้ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญถ้าหลุดลงมานะคะก็ไม่ควรจะหลุดเกิน
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญบริเวณนั้นนะคะถ้าเกิดว่าหลุดเกิน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญอาจจะต้อง stop loss ออกมานะคะถ้าเกิดเข้ามาสะสมบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเหรียญนะคะส่วนแนวต้านนะคะก็
ค่ะแต่
ของสัปดาห์ก็ให้ดูถ้าเกิดสามารถเบรกผ่าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญไปได้นะคะก็มีโอกาสไป test ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญหรือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะถ้าเป็นนักลงทุน future บ้านเรานะคะก็ดูซีรีส์ M นะคะก็ดูแนวรับที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะคะหรือว่าที่ระดับ สองหมื่นสี่พัน บาทส่วนแนวต้านก็ให้ดูที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทและ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะคือตอนนี้นักลงทุนส่วนใหญ่อาจจะมีคำถามนะคะคุณณัฐธีค่ะว่าจริงๆแล้วจุดต่ำสุดของราคาทองคำเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วหรือยังคะตอนนี้น่าจะเป็นการ rebound เชิงเทคนิคหรือว่าพื้นฐานเนี่ยมาสนับสนุนแล้วคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะทางพื้นฐานยังไม่ได้ support อย่างเต็มที่นะคะเนื่องจากอย่างวันศุกร์ที่ที่ผ่านมานะคะที่ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาเนี่ยก็เนื่องจากการคาดการณ์สำหรับประเด็นเรื่อง คิว อี สาม หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าต้องดูกันต่อไปว่าราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญหรือไม่นะคะถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้และวันพรุ่งนี้ทางนายเบน เบอร์นันเก้ประธานของเฟดก็จะออกมาแถลงการด้วยนะคะถ้าเกิดมีการออกมาปฏิเสธในเรื่อง คิว อี สาม หรือว่าพูดพูดในเชิงว่าจะไม่มี คิว อี สาม อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าพูดเลยถึงด้าน คิว อี สาม ก็โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับขึ้นไปก็มีได้อีกนะคะการที่ถ้าราคาทองคำหลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญลงไปนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะไปวิ่งในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญและ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญยังมีอยู่นะคะแต่ต้องบอกว่า โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงไปอาจจะมีได้ถ้าเกิดว่ามีประเด็นข่าวทางพื้นฐานที่ไม่ดีอยู่ค่ะ
ค่ะตอนนี้มีบุคคลสำคัญสำคัญหรือว่ามีสถาบันสำคัญเข้ามาเก็บทองบ้างหรือยังคะในแง่ของพื้นฐานนะคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วก็มีมีการเข้ามาซื้อทองอย่างช่วงที่ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาวันก่อนนะคะทางกองทุน เอส พี ดี อาร์ อย่างสัปดาห์ที่แล้วก็มีการเข้ามาซื้อทองคำเพิ่มประมาณสามตันกว่าๆนะคะหรืออย่างเมื่อคืนนี้นะคะกองทุน
อืม
เอส พี ดี อาร์ Gold Trust นะคะ กองทุน Gold ETF ที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็เข้ามาซื้อทองคำเพิ่มขึ้น จุดเก้าหนึ่ง ตันนะคะก็จะเห็นได้ว่าในจังหวะที่ทองคำมีการปรับตัวจะปรับตัวขึ้นนะคะก็จะมีกองทุน
ค่ะ
อี ที เอฟ ต่างๆหรือว่า Hedge Fund ก็เข้ามาสะสมทองคำเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะเป็นสัญญาณบอกหนึ่งใช่ไหมคะว่าในแง่ของพื้นฐานราคาได้ลงมาแตะจุดต่ำสุดแล้วหรือยังแต่ถ้ามองกันในแง่ของยาวๆคุณณัฐธียังมองว่าทองคำก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะสำหรับระยะยาวทองคำก็ยังเป็นขาขึ้นนะคะแต่ว่าในระยะกลางก็ยังโดนกดดันอยู่นะคะราคาทองคำก็ต้องขึ้นมาทำไฮใหม่ให้ได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำหลังจากช่วง ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญที่ทำไฮไว้ปีที่แล้วแล้วก็ปรับตัวลงมาเนี่ยราคาทองคำยังยังมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องทำจุดสูงสุดต่ำลงเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นการที่ราคาทองคำจะกลับมาเป็นขาขึ้นในระยะกลางก็ต้องเบรกขึ้นมาอาจจะต้องเบรก
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญหรือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ปีนี้ก็อยากแนะนำนักลงทุนก็ซื้อขายตามกรอบระยะสั้นไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ความผันผวนเยอะไหมคะ
ความผันผวนปีนี้ก็ผันผวนเหมือนปีที่แล้วนะคะช่วงปลายปีที่มีการผันผวนค่อนข้างมากแต่ว่าต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยจะผันผวนบางจังหวะจะมีผันผวน
ค่ะ
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาวันหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็จะค่อนข้างวิ่งในกรอบแคบๆไม่ได้ผันผวนทุกวันนะคะอย่างสัปดาห์นี้ก็ยังผันผวนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญวิ่งในกรอบแคบๆมาทั้งสัปดาห์ด้วยค่ะ
ค่ะแต่ว่าสำหรับการซื้อขายในอนุพันธ์ยิ่งผันผวนมากก็ยิ่งทำกำไรได้สูงเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ ก็สำหรับตลาด Gold Future ก็ถ้าเกิดรู้จุดที่เราจะเข้าแล้วก็ออก แล้วก็รู้วิธีที่จะนำ Gold Future เข้ามาช่วยบริหารความเสี่ยงด้วย ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่เข้ามาช่วยบริหารพอร์ตการลงทุนทองคำได้ด้วยค่ะ
ค่ะ จุดสำคัญคือเรื่องของการ cut loss นะคะ คุณณัฐธีมองว่าช่วงนี้เนี่ยหวังกำไรรอบหนึ่งเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ ถ้าสมมติว่าจะลงทุนกันโดยที่ตั้งกรอบไว้เลยว่ากำไรนั้นจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีการขายทำกำไรออกมา
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าให้ให้ดูในกรอบเล็กๆนะคะ อย่างอย่างที่แนวรับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญหรือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะคะ อาจจะมองว่าถ้าราคาทองคำย่อตัวลงมาระดับนั้นก็เข้ามาสะสมในช่วงนั้น และจุดจุดแนวต้านที่ให้ทำกำไรก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นแกลบมันก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเหรียญ
ค่ะ
สี่สิบ เหรียญช่วงนี้ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะหวังกำไรเท่าไหร่นะแต่ว่ากรอบอยู่ในระดับนี้
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณณัฐธีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ